สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาแล้วครับผมหลังจากที่เต้ยบ่ได้ถ่ายคลิปโดนนะครับผม วันนี้กลับมาถ่ายคลิปอีกแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องเต้ยมือกลองเสดิร์ดลำเพลิน Official ด้วยนะครับมื้อนี้ ผมมาเฮ็ดหยังนะครับผม นะครับ ตามไปดูกันเลยครับผมว่ามื้อนี้ผมมาเบิ่งอิหยังครับ ขออนุญาตครับ วันนี้เราเล่นที่หมอชิต2นะครับผม มีศิลปินรับเชิญด้วยครับ พี่จินตหรา พูนลาภนะครับผม ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับ ซื้อบัตรได้ทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะครับทักไปได้เลยนะครับ วันนี้เต้ยมาทำธุระครับผมอยู่ แถวรามอินทรา นะครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดสิ่งนี้มาประมาณเป็นเดือนหนึ่งแล้วครับ สวัสดีครับ
รับอะไรครับผม
หนังทอมล่างครับพี่
กี่นิ้วครับ
8 10 12แล้วก็16ครับ
80 12 16น่าจะเป็น Ambassador เนาะ
ใช่ครับของ Remo นะครับ
ได้ครับ สักครู่นะครับ
พี่มีหนัง snare 13 นิ้วไหมครับ
ทำไม13 Remo เหรอ
ใช่ครับ
เอาเป็นรุ่นอะไรอ่ะพี่ต้องเช็คนะ
Power Stroke มีไหมครับ
Power Stroke 3หรือ4ครับ
เอา3ก็ได้ครับถ้า3มันเป็นตัวไหนครับ
3เป็นชั้นเดียว4จะเป็น2ชั้นนะ
เอา2ชั้นครับ
มันจะต้องเป็น4นะครับ
เอาล่างด้วยนะครับ
ได้ครับ ต้องรอพี่แป๊บหนึ่งเลยนะ
ได้ครับ
เอาอะไรมั่งนะ หนังล่าง มีอะไรมั่ง
หนังล่าง80 12 16แล้วก็
อืม เซตหนึ่ง
snare
13 นิ้ว
P4 13 นิ้วแล้วก็หนังล่าง
อืม
snare 13 นิ้ว จำได้ปะเนี่ย
จำได้
ข้างในมันเป็นนอน Ambassador
แล้วก็มีสเปซอีกอันหนึ่ง เพราะสเปซมันแตกแล้วครับสเปซที่ใช้อยู่แตกแล้วอันนี้เป็นอะไร ชนะ พี่มีสเปซไหมครับพี่ เรื่อย
มีนะเหมือนว่ามีกี่นิ้วครับ
ๆ10 นิ้วครับ
มี
เป็นของอะไรครับอาเรียครับ
อาบูเลียใช่ครับ
เอาใบหนึ่ง
สักครู่สักครู่
ครับ <chuckles> นี่อยู่ที่ Y Music นะครับ
10 8 10 12 16 Ambassador
นี่ไงครับ
Snare P4 13แล้วก็หนังล่าง14 Hearty เอ้ย13 Hearty
12มันอาจจะเป็น12 16มันจะเป็นกล่องนะครับมันคนละล็อตกัน
โอเคครับ
ใช่ เนี่ยมาเป็นถุงล็อตหนึ่งแล้วก็มาเป็นกล่องล็อตหนึ่ง
โอเคครับ
ก็13 นิ้วใช่ไหมครับ
13 Hearty
หนังล่าง13มาฮาตี้ หนังบน13 P4 โพส
ครับ
13
อุปกรณ์กลองเยอะมากครับเป็นร้านของกลองโดยเฉพาะเลย มีเอกสิทธิ์บ่น้อเพลงเขาเจ้า อันนี้จะเป็นประแจกลองครับ อุปกรณ์กลองนี่หลายอย่างครับ
13หมดครับ
13 Hearty เหรอ
13หนังบน
P4 เหรอ
ใช่
มันเหลืออะไรบ้างครับ
เหลือเป็น Emperor X อะครับได้ไหมสองชั้นมีแหวนมีเบ้าตรงกลาง
P3 ได้ไหม
P3 ก็หมด
เอาอีกก็ได้ครับ มันมีอะไรบ้างครับ
มี Emperor กับ Emperor X ครับ
มีของรุ่นอื่นไหมครับ
มี
อควาเรียนมีไหมครับ
อ๋อเป็นอควาเรียนใช่ไหม หัวอควาเรียนสองชั้น สองชั้นมันจะมีเป็น เหมือนรุ่น Emperor ครับ13
มันเป็นโค้ดหรือเป็นน้ำมันครับ
มันเป็นหนังโค้ดครับ แต่ว่า
เฉยๆมาอันนี้มา อันนี้ก่อน
ข้างไหน
S1 ตัวนี้
นี่ไงหยิบมาแล้วไง
เอาไปสิ
เรียบร้อยครับผม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนังรางครับผมหนังรางเราบ่ได้เปลี่ยนมาประมาณ โอ้น่าจะตั้งแต่ไอ้ซื้อกลองมาเลยครับหนังรางเป็นอิหยังที่บ่ค่อยได้เปลี่ยนครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมันสิมีผลต่อเสียงบักคักเลยครับ เสียงสิมี sustain เสียงสิมีหางยาวขึ้นกว่าเก่า ครับกับ หนัง snare ครับหนัง snare ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่า หนัง snare มันก็เป็นหนังที่แถมมากับ snare นะครับ snare ที่เป็นของเสี่ยนนท์ที่ซื้อมาใหม่นะครับ snare 13 นิ้ว Tama SLP ก็เลยมาซื้อพวกหน้าพวกของ นะครับ แล้วก็ Splash 1ใบครับผมเมื่อคืนแตกข้ามมือเลยครับเมื่อคืน เดี๋ยวเรา รอรถนะครับผม แล้วก็จะเดินทางไป ที่งานเลยนะครับ ตอนนี้เรียกแกร็บเอาครับขอบคุณซาวนุชขอบคุณบอสโจขอบคุณเสี่ยนนท์ด้วยนะครับผมที่สนับสนุน ครับอุปกรณ์ดนตรีแต่ว่าเจ้าของต้องมาซื้อเอาครับ เอาก็ได้ต้องมาซื้อเอาตลอดครับ อย่าลืมนะครับมื้อแลงอยู่ที่หมอชิต2ครับผมศิลปินรับเชิญพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจได้เด้อครับผมทีมอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หรือถ้าใครมาไม่ได้นะครับก็ ซื้อบัตรออนไลน์นะครับผมรับชมทางออนไลน์ได้นะครับผมติดต่อไปที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ สำหรับเต้ยก็ขออนุญาตลงคลิปไว้